ตอนนี้รถตระกูลซุปเปอร์คาร์นะครับตระกูล Porsche เนี่ยราคาแบบขนลุกมากถูกมากๆ ใครที่แบบรอจังหวะนี้นะครับ ผมว่าเป็นเวลาที่คุณต้องซื้อนะครับ คันนี้ผมเอามาให้สวยๆ เนียนๆ รถมือเดียวนะครับ สีดำเดิมๆนะครับ ออก AAS วิภาวดีนะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ อันนี้หมดประกันลูกค้าเข้าศูนย์ปุ๊บ ได้เงื่อนไขดีเปลี่ยนปั๊บ คันนี้ดูแลตลอดเลยนะ ตั้งแต่เข้ามาเลย จนถึงวินาทีสุดท้ายที่ลูกค้าขายออก ปีผลิต สองพันสิบหก แท้นะครับ คันนี้เนียนนะครับ แล้วก็มีเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรให้มันหล่อขึ้นนะครับ ใครชอบใครหาอยู่ราคานี้แหละเหมาะสมแล้วครับ ไปดูครับ ดูคลิปช่อง AB Premium Motor แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ Porsche Macan นะครับเป็นรถ ห้าประตูนะครับที่ทาง Porsche เนี่ยทำให้ราคาเนี่ยจับต้องได้ตั้งแต่ตอนออกมานะครับ ก็จะมีออปชันเนี่ยที่ตัดออกไปบ้างนะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเป็นรถสไตล์ห้าประตูนะครับที่ รถยกสูงที่เป็นยุคที่เขาผลิต คาเยนเนี่ยเพิ่มเข้ามาแล้วก็ทำตัวนี้ให้ตลาดเนี่ยจับต้องได้ทำให้ยอดขายของ Porsche เนี่ยทะลุทะลวงนะครับหลังจากที่ขายแต่ซุปเปอร์คาร์มาแล้วยอดตก แต่พอมามีรถพวกนี้เสริมเข้าไปเนี่ยนะครับทำให้ยอดขายของ Porsche พลิกกลับมาฟื้นมาดู Macan คันนี้ครับไฟหน้านะครับนี่เป็น Adaptive นะครับตัวนี้จะเลี้ยวตามได้ลูกแก้วแบบนี้ทำงานสมบูรณ์ครับสวยมีรอยขุ่นๆบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมสวยนะครับไม่มีจอดตากแดดอะไรตามตามสภาพใช้งานนะครับก็ลูกยางอะไรต่างๆไม่ได้ร่อนไม่ได้ลอกมากนะครับแล้วก็ daylight ทำงานปกติไฟหน้าซ้ายขวานะครับแสดงผลเท่ากันนะครับไม่มีข้างใดด้อยกว่าข้างใดนะครับแล้วก็ช่องลมตรงกลางนะครับตามสไตล์ Porsche เนี่ยสวยไม่มีแตกไม่มี เสื่อมสภาพนะครับแล้วก็มี park sensor ให้นะครับมี park sensor ให้ทั้งหมดเนี่ยสี่จุดนะครับแต่ว่ากะระยะวางถอยจอดเนี่ยก็จะอยู่ในระยะที่เขาวางมาค่อนข้างโอเคแหละนะครับด้านข้างนะครับไม่ได้แบบตรงๆซะทีเดียวก็ทำให้การกะระยะถอยจอดเนี่ยแล้วก็ด้วย sizing ของเขาเนี่ยไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับผู้หญิงหรือวัยรุ่นนะครับที่ยังขับรถไม่คล่องมากนะครับแต่ว่าอยากขี่ Porsche คันนี้เหมาะเลยนะครับและดูดิไม่มีชนไม่มีเฉี่ยวนะครับคันนี้ตอนนี้เข้ามาใหม่ๆเนี่ยสียังเดิมนะครับไม่ได้ทำสีเลยนะครับให้ดูก่อนมีรอยนี่หน่อยแต่เดี๋ยวผมไปจัดให้เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะครับรอบตัวอาจจะมีรอยขนแมวบ้างอะไรบ้างนะครับแต่โดยรวมเนี่ยคันนี้สีเดิมทั้งคันนะครับสบายๆเลยมาดูด้านข้างกันหน่อยครับลูกค้าเดิมเนี่ยเปลี่ยนลายล้อมานะครับลายล้อเดิมๆจะไม่ใช่แบบนี้จะเป็นห้าก้านทึบๆดูทื่อๆไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่นี้เขาเปลี่ยนมาปุ๊บดูหล่อเลยนะครับดูหล่อทันทีเลยนะครับแล้วก็ยางนะครับให้มิชลินมาคันนี้เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนยางมาเลยนะครับยางใหม่เอี่ยมเลยนะครับนี่ดูยางรถซุปเปอร์คาร์พวกนี้นะครับอาจจะมีตกปีบ้างผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับแต่คันนี้เปลี่ยนยางมาใหม่เพราะว่าหนึ่งคือพอล้อใหญ่ๆนะครับสเปคล้อใหญ่ๆไม่ค่อยมีคนสั่งล้อขอบยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยมันก็จะอาจจะวางอยู่นานหน่อยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยยางมิชลินพวกนี้ขับนุ่ม บ้างหนาๆสวยๆอย่างเงี้ยวิ่งไปเลยครับอีกปีหนึ่งสบายๆนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเนี่ยในระยะเนี่ยปี สองพันสิบหก เนี่ยจนถึงปัจจุบันวิ่งไปแสนนิดๆเองถือว่าน้อยเลยถือว่าโอเคเลยนะครับมาดูเส้นสันคมเว้ากันหน่อยคันนี้นะครับการออกแบบนะครับดูรถบางๆเนียนๆนะครับดูมองดูเนี่ยมันจะไม่ขัดสายตาเลยมันจะไม่ขัดสายตาเลยสันคมเว้าอะไรต่างๆไม่มีนูนไม่มีบิดเบี้ยวนะครับมันจะดูง่ายนะครับรถสวยนะครับดูง่ายมากๆตัวนี้เนี่ยออปชั่นก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับเป็นไฟเลี้ยวแบบนี้ธรรมดาง่ายๆเลยนะครับกระจกอะไรดูง่ายข้างบนไม่ได้ให้หลังคามาแต่ด้วยความที่สมรรถนะเขาเป็นซุปเปอร์คาร์เนี่ยช่วงล่างคุณไม่ต้องห่วงความหนักแน่นความอดทนคุณไม่ต้องห่วงนะครับดูโป่งอะไรต่างๆนะครับกระจกหลังอะไรสวยนะครับแล้วก็คิ้วรีดน้ำนะครับเป็นสีดำดูสวยนะครับไฟดวงที่สามนี่มีแบบนี้มีวิ้งหลังดูสวยนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับออกแบบมาสวยมากดู layer นะครับของเขาเนี่ยทำเป็นชั้นๆเป็น layer แบบนี้ทำให้ดูมีมิติไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับไฟเบรกคันนี้สวยคงสภาพไม่มีจิกบุบบิ่นใดๆนะครับมาดูล้อหลังกันหน่อยล้อหลังเนี่ยนะก็จะเป็นสเปคเดียวกับล้อหน้านะครับเป็นล้อขอบยี่สิบเช่นกันนะครับนะฮะเป็นยางมิชลินมาให้มาแบบนี้เลยนะครับเบรกนะครับเป็นสีแดงเหมือนกันกับข้างหน้านะครับผ้าเบรกอะไรต่างๆคันนี้โอเคใช้งานได้ดีนะครับสวยๆเลยนะครับมาดูไฟทับทิมหน่อยด้านล่างสวยนะครับท่อออกคู่นะครับท่อออกคู่ทั้งสองข้างทำงานออกทั้งสองข้างนะครับตัวนี้ไม่ได้เป็นท่อหลอกนะครับ park sensor ให้มาสี่จุดนะครับเนี่ยอย่างนี้มีรอยบ้างแต่เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปสปาแล้วครับนี่คือให้ดูก่อนสดๆบางคนซีเรียสมากเรื่องการทำสีกลัวว่าจะโดนหนักมาครับไม่ต้องห่วงรถแบบนี้นะครับรถที่เป็น high-end เนี่ยผมคัดคัดแบบต้อง A บวกบวกอย่างเดียวนะครับผมรับประกันตรงนี้เลยไม่มีชนหนักนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับเก็บริ้วรอยนี้หน่อยดูนะฮะมันมีขนแมวบ้างเดี๋ยวผมจะเอาไปไปสปาเพราะอย่างที่บอกพออย่างเงี้ยไม่สวยลูกค้าก็ไม่โอเคไม่ happy ไฟทับทิมอะไรสวยนะครับก็เขาจะออกแบบฟังก์ชันมาแปลกๆนิดนึงนะครับผมก็จะบอกว่าเวลาที่จะเปิดฝาท้ายเนี่ยไม่มีปุ่มมาให้ไม่มีที่เปิดมาให้นะดูไม่มีที่เปิดเลยนะครับไม่รู้เปิดตรงไหนจริงๆมันต้องเปิดจากด้านในกับเปิดกุญแจเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาดูปุ่มเปิดกันก่อนนะครับ ปุ่มเปิดเนี่ยเขาจะวางไว้ตรงนี้นะครับก็คือต้องกดเอาก็ด้านหลังก็จะเปิดแบบนี้นะครับดูแปลกๆไหมแต่มีฝาตรงนี้มาให้คือผมก็ไม่เข้าใจทำไมเขาออกแบบฟังก์ชันแปลกๆแต่ว่าเขามีกุญแจสามารถ control ได้นะเปิดปิดนะครับช่องใส่ของก็โอเคค่อนข้างกว้างนะครับไม่ได้แย่ไม่ได้นั่นจนเกินไปนะครับเบาะด้านข้างด้านอันนี้ก็สามารถที่จะพับได้นะครับใครที่ต้องการใช้พื้นที่ตัวนี้ก็สามารถปรับได้นะครับพับได้เช่นกันนะครับได้ทั้งสองฝั่งนะครับมันจะมีสลักอยู่ข้างในตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะพับได้อะไรได้นะครับมีช่องนะครับช่องเสียบไฟนะครับสิบสองโวลต์ด้านหลังมาให้นะครับต้องเสียบไฟสิบสองโวลต์มาให้โช้คอัพอะไรด้านหลังเนี่ยยังใช้งานได้ดีนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ลูกยางไม่มีเสื่อมนะครับลูกยางรองยังดียังสวยนะครับเนี่ยให้ดูพวกลูกยางรองหน่อยไฟในอะไรก็ยังสวยนะครับแผงด้านบนเนี่ยดูลูกค้าเก่าเดิมใช้มาดีนะครับเฟรมอะไรต่างๆสวยเลขตัวถังนะครับแบบนี้นะครับทะเบียน เปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้อันนี้เป็นทะเบียนใหม่แล้ว เดิมเป็นเลขสวยลูกค้านำออกเรียบร้อยนะครับ แต่ย้ำว่าเป็นรถมือเดียวนะครับ ถุงอะไรต่างๆ ที่เป็นถุงฉุกเฉินที่คือกฎหมายทางฝั่งยุโรปเขาต้องมีตัวนี้ไว้ในรถ แต่ประเทศไทยก็เรามีรถที่วิ่งปอเต็กตึงเร็วมาก หรือว่ารถที่ช่วยเหลือฉุกเฉินประเทศไทยเลยไม่ต้องมีอะไรพวกนี้มากนะครับ อย่างต่างประเทศเนี่ยเวลาเขาออกไปนอกเมืองหรือว่าไปเที่ยวตามภูเขาไกลๆเนี่ยบางทีเนี่ยกว่าจะหน่วยกู้ภัยจะมาช่วยเนี่ยเขาหลายหลายกิโลแต่ว่าเขามีช่วยเหลือทางอากาศนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ตัวเนี้ยก็ช่วยเบื้องต้นไว้ก่อน แต่ประเทศไทยชนปุ้งเดี๋ยวมาแล้วแป๊บเดียวนะครับ ก็ถือว่านั่นคือความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของประเทศไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรอบคันกันหน่อยครับ โครงสร้างรอบ คันให้ดูครับ
Someone to break it, take control, then don't just take it, ay. You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain, head on out and don't look back, yeah. I will always live my life till it's over, and I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now.
มาดูภายในกันหน่อยว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากแผงประตูนะครับ แผงประตูเนี่ยให้คาร์บอน Kevlar มานะครับ แล้วก็มี Memory Seat สาม จุดให้นะครับ ปุ่มปลดล็อกนะครับ แล้วก็ตัวพับกระจกนะครับ ตัวพับกระจกจะเป็นออโต้นะครับ สามารถพับได้ปรับได้เป็นไฟฟ้านะครับ ก็โอเคไม่ได้ด้อย ประตูกระจกสี่บานนะครับ เป็นออโต้นะครับ แล้วก็มีปิดล็อกได้นะครับ มีเปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ไฟนะครับ ระบบไฟมีปรับออโต้ได้อะไรได้นะครับ แต่ไม่มี push start มาให้ ต้องใช้กุญแจเสียบนะครับ มาดูพวงมาลัยกันบ้างครับ พวงมาลัยนะครับเป็น สาม ก้านนะครับ เป็นตัวใหม่ถ้าลายนี้นะครับ พวงมาลัยลายนี้ก็จะอยู่ใน พวกตระกูลปี สองพันสิบสอง สิบสาม ขึ้นไปเหมือนในพวก เก้าเก้าหนึ่งจุดหนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าเป็น เคแมนตัวใหม่ๆ พวงมาลัยก็จะสไตล์นี้เลยนะครับ มันมาอยู่ใน Macan เนี่ยมันทำให้รู้สึกเหมือนนะครับรู้สึกเหมือนว่าเราเนี่ยควบคุมรถซูเปอร์คาร์อยู่ feeling ยังเหมือนขับซูเปอร์คาร์ครับแต่ว่าเป็นทรงสูงนะครับแล้วก็วิสัยทัศน์อะไรจะต่างจากรถซูเปอร์คาร์แต่ feeling นะครับในการจับพวงมาลัยก็ดี หรือคอนโซลก็ดีทำให้คุณรู้สึกเหมือนว่าอยู่ในรถ Porsche จริง ๆ เหมือนอยู่ในรถสปอร์ตแต่ feeling การขับรถที่เป็น SUV ที่ทำให้ขับได้ทุกวันเป็น daily use ได้นะครับอ่ะมาดูพวงมาลัยกันหน่อย คันนี้โดยรวมสวยนะครับไม่มีร่องรอยอะไรให้กวนใจนะครับนี่เดิมๆนะครับยังไม่ได้ล้างไม่ได้ฟอกอะไรทั้งสิ้นนะครับหนังเดิมๆนะครับเป็นสีเทาๆนะครับไม่ถึงกับดำมากนะครับนะฮะดูเหมือนผสมสีช็อกโกแลตสีน้ำตาลนิดๆนะครับโลโก้สวยนะครับสีทองแบบนี้นะครับฟังก์ชันของเขานะครับตัวขวามือนะครับก็สามารถที่จะควบคุมนะครับตัวรถอะไรต่างๆได้นะครับเนี่ยนะฮะดูการขับขี่ดูน้ำมันเครื่องความร้อนนาฬิกานะครับได้นะครับเลขไมล์เท่านี้ถือว่าโอเคไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยมากนะครับโดยรวมคือรถที่ใช้งานปกตินะครับวิ่งไม่เยอะมากนะครับแล้วก็มีเกียร์ paddle shift มาให้นะครับฟังก์ชันเมนูฝั่งซ้ายก็สามารถที่จะเล่นหน้าจอได้เช่นกันนะครับปรับอะไรได้เลื่อน volume อะไรได้นะครับมาดูจอกันหน่อยจอตัวนี้ให้แบบสัมผัสมานะนะครับให้แบบสัมผัสมานะครับแล้วก็ตอบสนองได้ดีนะครับไม่ช้านะครับดูสามารถบอกนะเติมน้ำมันเนี่ยน้ำมันมีอยู่ครึ่งถังเนี่ยวิ่งได้สี่ร้อยกว่าโลครึ่งถังสี่ร้อยโลถือว่าประหยัดนะกับไซส์ของเขานะครับผมไม่ได้อ่าน manual นะไม่ได้ดู manual อะไรมาอยากรู้ไปศึกษาเอาหรือว่าซื้อไปขับไม่ต้องถามเยอะซื้อไปนะครับรถดีก็บอกว่าดีนี่เป็นไงอ่ะแอร์แยกเป็นจอดิจิตอลเล็กๆตัวนี้แสดงผลครบถ้วนสวยนะครับ control อะไรต่างๆสวยนะครับโช้คปรับขึ้นลงอะไรไม่ได้ทั้งนั้นนะครับมีโหมดสปอร์ตให้การลื่นไถลมีให้นะครับแอร์ทิศทางปรับได้ซ้ายขวานะครับเกียร์เหมือนกันนะครับถ้าเกิดอยากขับเป็นแบบ Tiptronic สามารถทำได้เล่นเกียร์เป็นแบบ manual นะครับดึงลงมาตัว D ผลักไปด้านซ้ายนะครับเห็นสัญลักษณ์นะครับนี่เราก็ปรับขึ้นลงได้นะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สองเกียร์สามอะไรก็ไปตาม feeling ของเรานะครับแต่ว่าไม่ได้ซิ่งไปไหนก็นี่แหละตัว D นะครับปุ่มอะไรต่างๆสวยเป็นเบรกแบบไฟฟ้าเรียบร้อยโลโก้ Macan เป็นลายเส้นสวยมากนะครับมีช่องเสียบ สิบสอง โวลต์มาให้นะครับช่องเสียบ สิบสอง โวลต์มาให้นะครับตรงกลางมาดูหน่อยให้อะไรมามั่งมีปลั๊กที่เป็นแบบเสียบสายได้นะครับแล้วก็ปลั๊ก สิบสอง โวลต์ก็ให้มาด้วยเวลาเชื่อมไปข้างหลังจะได้ไม่ต้องแย่งกันไปดูด้านหลังกันหน่อยด้านหลังเนี่ยนะฮะมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์มาให้แล้วก็ปรับนะครับความเย็นได้อะไรได้นะครับด้านหลังนะครับอุณหภูมิอะไรควบคุมเองได้อะไรได้หมดเลยนะฮะคอนโซลเป็นแบบ Kevlar นะครับเข้ากันได้ดีนะครับเบาะนะครับเขาจะดูไม่ได้ดำซะทีเดียวนะครับผสมสีนิดๆก็เป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ interior อะไรต่างๆดูเป็น dark dark หน่อยให้ความหรูหราถือว่าเข้ามาในรถและลงตัวขับขี่สบายวิสัยทัศน์ดีครับไปดูห้องเครื่องหน่อยครับดูการวางเครื่องยนต์กันหน่อยเครื่องยนต์เป็นแบบ สองจุดศูนย์ นะครับยังไม่ได้ล้างนะบอกก่อนนะซื้อก็รีบซื้อตอนนี้เพราะเดี๋ยวล้างแล้วเดี๋ยวมันสวยปุ๊บมันจะ มีคนเอาทันที แล้วตอนนี้ร้านกลางๆ บอกเลย ก่อนจะบอกราคาต้องดูให้จบก่อนนะครับ นี่ดูเลข mark เดิมอะไรเดิมนะครับ เดี๋ยวล้างมานะเหมือนใหม่กริบผมรับประกันเลยนะครับ ฝาอะไรต่างๆ ดูเห็นป่ะ ฝาหม้อน้ำฝาอะไรยังไม่เปื่อย แสดงว่าดูแลดีนะครับ ดูดิ เครื่องแบบนี้ถือว่าสะอาดนะ รถที่ใช้บ่อยๆเนี่ย เครื่องแบบนี้ยังไม่ได้ล้างเนี่ยถือว่าห้องเครื่องสะอาดเลยนะ แล้วดูลูกยางขอบไฟเขาดิ ดีนะดูดิ ใช้งานดูดิ ถือว่าไม่แตกไม่อะไร เพราะว่ารถยุโรปเนี่ยไอ้พวกนี้มันจะเปื่อยง่ายมากนะครับ แต่ว่าคันนี้ดูดิ สมบูรณ์มากดูดิ เห็นป่ะ ดูลูกยางอะไรต่างๆ เนี่ยไอ้พวกนี้เป็นยางหมดนะ ดูดิ เนี่ยไม่เกาะไม่กรอบไม่แตกนะลูกค้าเนี่ยมีการเปิดฝากระโปรงบ่อยนะครับ เปิดฝากระโปรงเพื่อ service เพื่ออะไรต่างๆเนี่ยดูดิ ช่องลมอะไรไม่มีแตกมีหักเลย รถยุโรปสังเกตใครเคยใช้มาจะรู้ว่าพวกนี้มันแตกง่ายมาก โดนแดดประเทศไทยเละทุกคันนะ เป็นไงกันบ้างครับ การดูรีวิวรถ Macan คันนี้นะครับ สดชื่นรื่นหูสบายใจไหมดูอย่างเดียวไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร แต่อย่าลืมกด Subscribe ช่วยผมหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครหา Macan ตัวนี้อยู่ ได้สีดำด้วยเลขไมล์ไม่เยอะมากนะครับ แสนต้นๆเนี่ยนะครับ ถือว่ากำลังดีกำลังเหมาะนะครับ และราคาเบาๆเลย ราคาเนี่ยผมบอกได้เลยว่าตอนนี้จับต้องได้แล้วนะครับ ก็ตั้งไว้ไม่ได้บวกกำไรเยอะมากนะครับ ให้อยู่ได้พอเพื่อสู้กับสถานการณ์นะรถที่มันมีตัวเลือกเยอะผมก็เข้าใจนะครับใครต้องการที่จะซื้อคันนี้โทรมาได้เลยหรือไลน์มาได้เลยนะครับ ราคาผมตั้งเบาๆมากๆเลยหนึ่งล้านแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท ดูในตลาดให้ครบก่อนครับ ดูทุกคันดูให้ละเอียดครบทุกคันก่อน แล้วก็มาดูของผมด้วย มาดูเทียบแตกต่างกันว่าคันไหนที่เหมาะกับคุณ ถ้ารถผมไม่ไม่ใช่นะครับ ถ้าดูแล้วไม่เหมาะสม ดูแล้วราคาไม่ได้ ดูแล้วสภาพไม่สวยผ่านเลยครับ แต่ถ้าดูแล้วใช่ดูแล้วชอบนะครับ จองนะครับ ซื้อมาเลยด่วนๆ มีคันเดียวครับ